ถึงแล้วมั้งเรือมาแล้ว
ลงไปมีเยอะไหม
เจออยู่กอเดียวตรงเนี้ย ยังไม่ได้ไปไกล
ใช่มีกอนเยอะนะ ตอนนี้เขาเคยตายบอกแล้วที่
ที่มันตายช่วงนี้ไง ดาพายุเข้าเนี่ยตายเยอะ ออกตรงนู้นเยอะนะเนี่ยเขาฟังอ่ะ
อันเดียวก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวนั่น แต่ตรงนี้ถ้ามันตายสมมติว่ามันมีการเสียหายเนี่ยเราก็เอาขึ้นมาทำช่องใหม่ได้
อ๋อเราไม่ได้ทำทุกช่องใช่ไหมครับ
ถ้าเรามีเยอะเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าถ้าเราเพราะเวลาถ้าเขางอกพร้อมกันหมดเนี่ยจะชนกันใช่ไหมจะแน่นเกินไปจริงๆแล้วกิ่งเดียวเนี่ยแตกขยายได้สามารถ
แต่อันเดียว
ใหญ่
อันหนึ่งสองอันเดียว
โอ้ยงั้นถ้าพี่ก็ทำแค่อันเดียว
นะ
เราทำ
แต่อันนี้เวลามันตายเราสามารถดึงกิ่งใหม่ออกอยากจะออกแล้วเราทำ
ถ้าทำปูนเนี่ยเรามันเสียอย่างเวลาถ้ามันเรากรอกไปแล้วมันจะแข็งใช่ไหมเรากลับมาทำใหม่ลำบากถ้าเราใช้สกรูขันน็อตเนี่ยถ้าเกิดมันมีการเสียหายเนี่ยเราคลายน็อตใส่ใหม่ๆได้
ระวังระวังเดี๋ยวอันนี้ให้เด็กๆจับ
จับตรงนั้นหน่อยๆลูกจับไปจับไว้จับดีๆจับเต็มมือลูก
สองมือ จับสองมือ
กลัวกลัวกลัวจับแน่นๆเออ
หักเลย
หนูจับปลายอะต้องจับต่ำๆลูก
เด็กๆช่วยหน่อยเด็กๆช่วยพี่จับพี่อาลูกจับกิ่งไว้ลูก ช่วยกันจับไว้ลูกนั่นแหละ จับไว้ลูกช่วยกันประคบลูก
ให้มันบาด
ไปนู่นมันหนักเยอะไปทางนู้น
จริงแล้วถ้าสกรูเนี่ยมันจะง่าย
ไปนู่นนี่เนาะไปดูเกอร์ไปทางนู้นยืนตรงนู้น
หนูจับไปลูกจับเอ๊ะหนูจับช่วยกันจับ
ออนนั่งตรงกลางนี่หน่อย นี่แหละความจับ
มันเริ่มเนี่ยพอมันนั่นแล้วจะเริ่มคลายเมือกใช่ไหมน้องต้องพยายามเอาน้ำลดอย่าให้มันคลายเมือกเยอะไม่งั้นจะตาย โอเค
คนทำหน้าที่รถรถ
ออนผลักน้องเขาซะกระเด็นเลยนะ
พยายามพรมน้ำถ้าเอาฟองน้ำใช่ไหมนั่นน่ะฟองน้ำน้ำลดเรื่อยๆเวลาเราทำข้างบนนานๆเนี่ยช่วงรอที่ปูนแข็ง
เองเล่นปูเลยไหม
ถ้าเราใช้สกรูเนี่ยมันจะเร็ว
พี่ชมพู่มา
เริ่มคลายเมือกแล้ว
เอาให้ใหม่
อย่าราดตรงปูนะราดตรงเมือกอย่างเดียว ใช่เพราะพวกนี้ถ้าทิ้งไว้นานนั่นเนี่ยจะตายเราต้องพยายามลดไว้ถ้าเป็นพวกสกรูน็อตเนี่ยมันจะเร็วอย่างเงี้ยเราขันปึ๊บลงน้ำได้เลย ไม่ต้องรอให้ปูนแข็งอย่างนี้จะช้า พยายามวางให้อยู่ตรงช่องทรายนะ เนาะพยายามวางให้อยู่ช่องทรายอย่าไปวางบนโขดหินหรืออะไรเพราะพวกนี้เวลา มันมีลมมีคลื่นเนี่ยมันจะกลิ้งใช่ไหมมันจะกลิ้งล้มทำให้พวกนี้หลุดได้ เวลาเราวางไว้เนี่ยประมาณสัก เดือน2 เดือนเนี่ยทรายมันจะเริ่มฝังไอ้พวกนี้ เนี่ยฐานให้ฐานมันจะได้มั่น เราวางช่องทรายไว้เดี๋ยวดูนะ